สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มาพ้อกับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลินOfficial ในคลิปนี้ มื้อนี้มีภารกิจครับประชุม ประจำเดือนนะครับของผู้นำชุมชนตำบลแพงอยู่ที่บ้านแพงหมู่ที่เก้าครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา กำลังเดินทางไปซึ่งห่างจาก หมู่ที่14อยู่ประมาณบ่เกิน500เมตรครับ อยู่ ในเขตพื้นที่บ้านซ้อมของทีมงานน้องๆแดนเซอร์ ตามมาครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเดินทางครับ ขี่รถเลาะมาฝั่ง บึง ฝั่งโลตัสครับฝั่งขวาก็จะเป็นร้าน ซ่อมโทรศัพท์ แล้วก็บ้านป้าอำนาจครับ นี่ฝั่งทางเขานี่น้องๆแดนเซอร์ กำลังมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ปากซอย นี่ครับอยู่หลังโลตัสธกส.บ้านแพง นะครับ ซึ่งเป็นบ้านซ้อม แดนเซอร์ หลังเก่าของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ทางอาจจะแคบได้อย่างน้อยมุมนี้ครับ อาจารย์ใหญ่เพิ่นกำลังนั่งกินข้าวอยู่ครับ โอ้ โห อาจารย์แหลม <laughs> ได้ยังกินง่ายเนาะ มุมมามมุมมามเถอะ เหรอ ปิ้งปลา อย่ายำคำใหญ่นะปลากลางปลาเข้าคอเด้ มาประชุมมาประชุม ครับตอนนี้ครับทีมงาน กำลังสิเดินทางมานี่ไปแสดงอยู่ที่ บ้าน พูดละครับทางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ทีมงานโรเบิร์ตพ่อใหญ่ยิ้ม พ่อใหญ่ยิ้มสายปี พ่อใหญ่ยิ้มโอนไวนี่ครับ
หัวหน้า อัน ป้ายจะมาใส่ตัวไหนครับ
ไปเดี๋ยวก็เขากำลังจัดการอยู่
ครับ
รอ
ผม ครับผม
เอามาครับนี่ ห่างหม่องที่ประชุมครับ ห่างจาก บ้านซ่อมประมาณ100 เมตรนี่ครับโดยประมาณ ตามมาครับพี่น้องครับ คงสิได้เวลาประชุมพอดีครับ ลงรถมาแล้วครับทีนี้เขาประชุม ญาติ ต้องสวมแมสครับ ตามมาครับใส่
มันจะห้องสิไปตำบักตัว
พอดีมาพอยายพวง เดินทางเข้ามาประชุมครับใกล้ๆที่ประชุมเนี่ย กำลังสิมาประชุม ออกไปงานบ่
แม่น
เอาจวดจัดนี่ครับ ยายพวงตีนเพิ่มครับ
เลือกลำที่มันบ่มีโรคแมลงที่มันบ่แตก
ครับตอนนี้เข้าสู่วาระช่วงประชุมเรื่องเขาคูนล้านอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ
ในป่าน่ะเขาจะเอาสามลำ
ประจำปีพ.ศ. 2563/64 ครับอยู่ระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 ธันวาคม 2563 ครับ
จ้ะแต่มันมีความหวาน
ซึ่งใน วาระประชุมนะครับทางอำเภอ
เอาเดี๋ยว
ขอความอนุเคราะห์จากทีมงานสาวน้อยเพชรแพงอยากให้นะครับทีมงานศิลปิน
มันสำปะหลัง
พระเอกนางเอกของสาวน้อยเพชรแพงไปร่วม
หัวใหญ่ มีบ่มันขามปี
ในพิธีการ
บ่ได้วัดแป้ง
นะครับ
สองเหงาตัวตัวอย่าง
นี่คืออยากได้
น้ำหนักหลายชนะที่หนึ่งเลย
นางเอก แอนอรดีกับพรพิรดีครับกับวัดศิวดลพระเอก ไปร่วมกิจกรรม
มีบ่ค่ะ เรื่องสี่นะคะก็พยาบาลไข่มันไหนเด้อหมูตัว
การเป็นการประชุมประจำเดือนครับ
นะคะอันนี้กว่า เดี๋ยวจุ๋มสิเม่มหมูหาไว้ได้ค่ะจังอ่อยจังมัน อันมันหัวใหญ่น้ำหนักหลายได้ที่หนึ่ง ค่ะเพิ่นมา
ซึ่งมีท่านประธานนะครับท่านกำนันบุญผักอุบวนเป็นประธาน
ค่ะ
เมื่อนี้ประชุมอยู่บ้านแพงหมู่ที่ 9 ครับ
บัดนี้งานกาชาดจะเริ่ม8 ถึง 17 มกราคมนะคะ มะละกอสุก
ตอนนี้ครับ
สองหน่วย หวานจะไปวัดความหวานกัน
กำลังเข้าสู่วาระหรือสาระประชุม
นี่บ่ค่ะ
ช่วงแรกครับตอนนี้
หาซอยได้ไหมคะ
เบิ
พอดี
ดได้ว่าเว้าพื้นลูกเขยแล้วพ่อเฒ่าก็ได้
ช่วงนี้นะครับ ผู้ใหญ่ยาวหัวหน้าบ่ลืมเบิ่งนะครับ
กับเรียนท่านกำนันแล้วก็ ท่านผู้นำทุกหมู่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับ
เว้า เรื่องเขาโคนล้านประจำปีพ.ศ. 2563 ครับ
เพลงมาที่แรกเป็นเรื่องหาเสียงเพราะว่า หาเสียงมันเป็นจังซี่ อันนี้คือเขย มาอยู่เงียนหลังน่ะ ผู้มาหานี่คืออ้ายเมีย ผู้หนึ่ง น้องเมียผู้หนึ่ง บ่มีสิทธิ์เรียกจากคนนอกจากนายกนะครับตั้งแต่รถมาสิถอยออกก็บ่กล้าถอยอย่างมันผิด รถเขาน่ะจอดเงี้ยแม่เขา เขาได้มือละ700นะครับหาเสียง ผู้บ้านแพนนี่ก็ได้เรียกบ้านแพงผู้หนึ่งอยู่บ่อลำบือก็บ่ได้เรียกบ้านแพง เขาก็ไม่จอดเทียบแม่เขาเห็นไหนครับ พอ ถึงแล้ววัน
ถือว่าเว้านัวหัวม่วนอยู่ในช่วงประชุมครับ เว้าเรื่องการเมืองครับ
บ่แม่นดอก
พ่อใหญ่ยาวหัวหน้าบัวริมบึง
ไม่ใช่จุฬาฟังไปทั่วไปทั่วพอเฒ่าก็ได้ มันเป็นพ่อเฒ่าแล้วบอกไปทั่วก็อย่างนี้ อันนั้นน้องเมียกับอ้ายเมีย เขามาจอดเฮี้ยนแม่เขา นะครับเขาจะทำนี่เขาบ่มีสิทธิ์เรียกดอกนอกจากนายก เอาวันนี้ลำวง นี่มี นุ่มว่อนี่โทรไปหาอำเภอ ผู้รับที่แรกคือปอใหญ่
เข้าสู่เรื่องเขาโคลานครับ
ผู้รับที่สองคือปอวรรณศรี ผู้ที่สามนี่คือหัวหน้าแย้ว ในการเดินเรื่องเขาเลยว่าผมจากสเต็ปงานให้ไปถามผู้ใหญ่เงา เขาว่า ผมเลยหรือว่าท่านคุยกับอำเภออย่างเดียวมันนี้เพิ่นได้นัดผมว่าเที่ยงให้เขามาหา
นี่ครับเท้าเงาะ เท้าเงาะบัวริมบึง
เกี่ยวกับเรื่อง งานเขาบุราณแต่ว่าลำวงเข้าไปแล้ว ผมบ่รู้จัก ว่าเอาจักบาท
เขาบอกไงว่าเขาบอกเขาอ้างเจ้าไว้เนาะว่าน้ำกัน
อ้างกับชามมันแล้วบ่จัก นะ บ่รู้จัก
ไปงานในอุตุ
บ่จักสเต็ปต่อไปคืออำเภอขอผู้ใหญ่มณชัย ขอนางเอก แล้วก็นักร้องนางรำไปรำบวงสรวงแบบนางเอกแต้วเห็นบ่รำถวายพระธาตุนาดูน
สิเฮ็ดแบบพระธาตุนาดูนครับ
เขาจะเปิดสเต็ปงานสั้นแต่ว่าอำเภอโทรมาว่าผู้ใหญ่มนารับปากแล้ว ผู้ใหญ่ยาวรับไหม อันนี้คือสเต็ปที่สองว่าผมถามลูกก่อนว่าลูกค้าเรียนถ้าลูกบ่เรียนก็คงจะมาได้ ส่วนเวทีกับเครื่องเสียงนี่สิคุยกันช่วงเที่ยงนะครับ
คุยกับไผ
กับอำเภอ
ผู้ใดเป็นผู้คุยกับเจ้า
ท่านปวรรณศรี ขอบคุณครับ
หนีมา มันจะคอยบอกคอยเอาไงจะเฝ้าหนีนะสั่ง เอาอันนี้พอเฒ่าได้เราได้
กำนันบุญพัก
คือจังซี่เราตรงๆเลย
กับพ่อยาวครับ
บ่เอาหาเอาสิน้ำดอก คือเดี๋ยวนี้เขาเอาพวกนี้เป็นดนตรี ในระวงนี่เนี่ยสัก4 มื้อเนี่ยพวกเจ้าน่ะทั้งดนตรีทั้งเครื่องเสียง สู่แนว แล้วหาลำไปอีก ก็บอก เดี๋ยวคนนั้นคอยว่าจ้างไม่ถือบอกไหมไม่ใช่กันเลยเขาว่าเอาเลยเขาบอกว่ารู้เรื่องเอามาว่าเราเลยเนี่ยเขาบอกเลยไม่ว่าคันได้ก็ว่าได้เอาก็ว่าเอาตัวมันจะไปเขาที่เขาที่ไปอยากกินหาซื้อน้ำอย่าง ลูกหลานพี่น้องได้แห่งดีตัวเนาะ นี่เขาให้ผมเนี่ยเป็นพนักงานร่มเลยรับผิดชอบเรื่องรำวงย้อนยุคทั้ง4 วันใช่ไหม แม่นมั้งค่ะ คอยเป็น ผู้จ้างพวกเจ้าไปจ้างแต่ใช่เลยใช่บอกเลยว่าแน่มาไปเอาแต่เงาเด้อ เขาต้องกันมาแต่ไหนไม่ต้องปีกายกับแม่นไหมเนาะปีก้อนกับแม่นไหม ฮะ เส้นก็เส้นมันก็เลยก็มีขันว่าอย่างจะรับปากไหม บ่แม่นความหมายคำว่าเส้นนี่คือแล้วแต่ผู้เจ้าแล้ว พอคอยจ้างอาจารย์ใช่เขาเป็นนั่นนะแต่ว่าเขาเป็นหัวหน้าที่ว่าประสานพวกเจ้า เขาก็ว่าใช่ไหมน้ำกันนี่แหละเขาว่าเขาอ้างอันนี้ความหมาย
นี่เรื่องเขาโคนล้านครับเรื่องงานเขาโคนล้านของดีอำเภอโกสุมพิสัย
เดี๋ยวนี้ถามว่า บัดนี้มันมีอีกแล้ว มูนี่มีเครื่องเสียงที่ใส่อีกคือไปที่กลางเดี๋ยวนี้ฟังเขาบอกว่าอำเภอเขาบอกเรื่องที่กลางแต่เขาบอกเจ้ากันเนี่ยใครเรื่องลงเขาอาจจะให้แต่ใช่แล้วผู้เฮาก็เอาแต่ใช่แล้วไม่ใช่อ่ะ จังว่า เดินมีแต่คน
อยู่ไสล่ะพ่อ
เริ่มแต่ครับที่เห็นเนาะ
ประชุมอยู่หมู่เก่าตัว บ่
ผมนี่ขออนุญาตปิดประชุมครับสวัสดีครับ
ว่ากำนัน บ่ประชุมไหมเนาะ
วันนี้ปิดประชุมแล้วครับนี่คือเป็นการประชุมประจำเดือนแต่ละเดือนนะครับของ
ครับ
ทีม
เดี๋ยวแจ้งนะครับผู้ติดตามประชุมในนี้นะครับ
ผู้นำตำบลแพงครับ ครับตอนนี้ถือว่าประชุมเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะพากันกินข้าวเที่ยงครับทางผู้นำ มีอาหารการกิน มีอย่างนี้ครับตามมาครับมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ อยู่บ้านแพงหมู่ที่เก้าครับเนี่ยอยู่ติดกับบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังที่สองบ้านซ่อมแดนเซอร์ นี่ครับตั้งผู้นำผู้ใหญ่หมู่ที่เก้า นี่ตั้งผู้ซอย ที่ว่ารัฐครับผู้ซอยผมเนี่ย ปลาเผา ก็ยังมีปลาเผา อาหารรสเด็ดบ้านแพงโอ้อาหารสิงโตอีกแล้วครับ ปลาเผา ลาบงัวโอ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยตำส้มรสเด็ดแม่ครัว ของแท้ ปลาปากแดงที่ปลาแต่ต่ำจมูนี่ก็ใส่ปลาร้าปากแดงนะครับแซ่บปากแดงแม่ผู้ซอยทั้งคุณ <laughs> ทั้งหมู่ที่เก่า เอา มากินข้าวเที่ยงน้ำกันเอาแม่ผู้ใหญ่บ้าน ยังได้ยังในหมอปลา อันนี้ซอยจุป่ะ ซอยจุอาหารเที่ยง ซอยจุอาหารเที่ยง ผู้นำตำบลแพงอันนี้ ต้มงัวเนาะเอาแม่ผู้ใหญ่ทั้ง บ้านม่วงน้อยหมู่ที่5ครับ นี่เจ้าภาพผู้ใหญ่ธุระครับนี่ผู้ใหญ่ธุระหมู่ที่เก้าสิริภูธรผู้ใหญ่ธุระทางพุ่น เป็นท่านประธานท่านกำนันคุณพักอบวนนะครับประธานตำบลแพง ทุกๆเดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็น บทบาทหน้าที่ของทีมผู้นำ ที่ ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อ รับแลกเปลี่ยนนโยบายจากทางส่วนราชการ และก็สิ นำไปประชุม ในที่ประชุมของหมู่บ้านครับ ครับผมครับ อาหารเที่ยงมื้อนี้ครับ เมนูเด็ด สำหรับทีมผู้นำ มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ กำลังแซ่บ ผู้ช่วย มากินข้าวเที่ยงนำกันครับอาหารเที่ยงมื้อนี้ครับนี่บรรยากาศตอนนี้ เงา หัวหน้าบัวเล่มบึง นั่งอยู่ทางหัวโตทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นทีมผู้นำ กินแล้วครับกินปลาเผา หลายๆบรรยากาศครับหลังจากที่ทีมงานเราประชุมแล้วก็จะได้ร่วมรับประทานอาหารหรือกินข้าวเที่ยงนำกัน ตอนนี้ครับ ทางท่านกำนัน ผู้นำ กำลังแซ่บครับมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ก็สิมีส้มตำปลาเผามีซอยจุ
ปลาเผาก้อย
นี่ลาบครับ ลาบก้อยซอยจุนะโอ้เมนูเด็ดเนี่ยมาครับโอ้ยกำลังแซ่บครับท่านผู้ช่วยทั้ง บ้านหนองโกครับทั้งสองท่าน กำลังแซ่บกำลังแซ่บ หลายๆบรรยากาศครับตอนนี้ ทางนี้ได้ยังกินทางนี้
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ปลาตัวใหญ่ๆ อยู่สา
โอ้ยแต่แซ่บนะ
ปลาตัวใหญ่เนื้อ
ผู้ซอยที่หมู่ที่7ครับ
มันว่าก่อยใจจืดเรื่อง
ซอยจุซอยจุ เอาแม่ครัว ขอบคุณแม่ครัวผู้ดูแลมื้อนี้เนาะโอ้ยสุดยอดเลยแม่บ้านหมู่ที่9โดยทีมงานของ แม่ผู้ใหญ่บ้านครับ ของแซ่บครับนี่แม่ผู้ซอยนี่แม่ผู้ซอย18ล้านครับ18ล้านจากบ้านหมู่8บ้าน
น้องแสง
บ้านหนองแสงครับคนถือลอตเตอรี่18ล้าน
ก็ไปจะเป็นข่อยนะ
คิวต่อไปจะเป็นผู้ใดครับ
เป็นหัว
ถึงได้ยักปีแล้วก่อน
ต้องไปดองเป็นดองเป็นดอง
3 ปีนี่
ผู้ดองอะสิถือ
โอ้ยต่อไปผู้ใหญ่บ้านหมู่14เด้อ18เอา30ล้านจังสิพ่อ18ล้านนี่คงสิบ่พ่อมัน
ไปอยู่ดอกไม่บ้านน้ำกันถึงน้ำกัน
ขอ30ล้าน บริวารหลายเด้ เอานี่ครับถือว่าเป็นการเว้าน่วหัวมวลอยู่ในภาคเขา บรรยากาศตอนนี้ครับ ตาเสียบ เอา คิวยาวเลย มากินข้าวเที่ยงนำกันครับบรรยากาศตอนนี้หลังจาก เลิกประชุมแล้วก็ทางผู้นำก็รวมรับประทานอาหารและกินข้าวเที่ยง เอา คงสิได้เวลาครับเมื่อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับไปเปิดทำการแสดงอยู่ที่ บ้านเราอำเภอกันทรวิชัยจังหวัด มหาสารคาม ถือว่าเป็น หมอลำ อยู่ใกล้บ้านเจ้าของครับมื่อนี้ทีมงานกำลังเตรียมความพร้อม ในการเดินทางตอนนี้ครับ นี่รถบัสเข้าบ้านพักมาแล้ว ครับเดี๋ยวเห็นอยู่ใกล้ๆกันครับประมาณ100 เมตร เป็นสถานที่ ตากข้าวของพี่น้องเกษตรกรหมู่ที่เก้า หลังอาคารตรงที่ประชุมครับก็สิเป็นสนามกีฬาหรือลานที่ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรแพงนะครับปิดเปิดทำการแสดงนี่ครับอยู่ติดกัน ถือว่าเป็นการประชุมหมุนเวียน ของตำบลนะครับ แต่ละหมู่บ้าน ถึง16หมู่บ้าน ต่อไปก็คงจะเป็นคิวของหมู่ที่14ครับ เอ้ามื้อนี้ก็คงขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC แฟนคลับผู้ติดตามนะครับถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับที่ได้เข้าร่วมประชุม นะครับประจำเดือน ของผู้นำตำบลแพงครับ คลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าเอามาพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ